ตรีศูลเทพสมุทร SP เข้ามางานนี้ต้องสุ่มซะหน่อยแล้วเก็บสะสมไว้เป็นคอลเลคชันก็อย่างน้อยยังดี มีอะไรในตู้ว่างเดี๋ยววันนี้รีวิวพร้อมให้คำแนะนำกันครับ เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจารแจ็คWineNight Gamer วันนี้เราก็อยู่กับสัปยุทธวิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์เวียดนามกับตู้ของตรีศูลเทพ artifact นะครับก็เข้าไทม์ไลน์พอๆกันกับเซิร์ฟนอกแหละนะครับหลังจบตู้มาจบตู้จิตมานะครับก็เข้ามาให้เราได้สุ่มนะครับถึงทั้งหมด 6 วันเลยนะครับโดยเซิร์ฟนอกเหมือนจะมีประมาณ 5 วันมั้งจำไม่ค่อยได้นะครับ โดยตรีศูลนี้เนี่ยจะเป็นกิจกรรมทั้งหมด 3 รูปแบบนะคือสายน้ำสู่ทะเลนะครับอันนี้เป็นกิจกรรมฟรีถือว่าเป็นข้อดีมากๆอันนี้เนี่ยจะไปเล่นวันสุดท้ายก็ได้แต่ว่าแนะนำหาเพื่อนหาตี้กันเอาไว้ว่าแชร์กันเล่นกันนะครับได้หินผลึกได้ แร่นะครับแต่ที่ดีที่สุดคือสำหรับจารจะได้นี้เพื่อทำกระดูกวิญญาณภายนอกครับครั้งหนึ่งได้4อันเลยนะเยอะมากนะครับถึงแม้จะ random ก็ตามนะครับแล้วก็ได้เป็นที่อัพอยู่ในหลอม artifact สีม่วงนะครับแล้วก็เป็นที่อัพ artifact สีฟ้านะครับสำหรับอันนี้นะถือว่าดีนะครับจะเล่นวันสุดท้ายก็ได้นะมีเวลาทั้งหมด6วันนะครับเก็บสะสมไว้ไปจัดวันสุดท้ายก็ได้นะครับเฉลี่ยใช้ให้มันเท่าๆกัน ต่อมาครับเป็นตรีศูลวิหารเทพครับอันนี้เนี่ยจะเป็นทางด้านของ artifact ที่เข้ามาใหม่ให้กับเรานะครับ artifact นี้เนี่ยอาจารย์เคยเจาะลึกที่เซิร์ฟนอกแล้วแต่ว่ามันจะมีเป็น patch ล่าสุดตรงที่มันไม่จำเป็นที่ต้องมีเงื่อนไขว่าจะใส่ใครหรือไม่ใส่ใครนะครับ แต่ว่าถ้าใส่ใครเนี่ยมีอยู่แล้วแต่ไม่ใส่ใครมันย้ายออกแนะนำว่าเนี้ย 1,280 เพชรซื้อไว้ครับเหมือนได้ตั๋วฟรี20ใบไปสุ่มต่อแล้วก็19 บาทถ้าสำหรับใครมีงบก็ซื้อได้นะครับอันนี้มันจะมีรางวัลแพ็ค step ที่ดีที่สุดคือ500เพชรสุ่ม10ครั้งนะครับ นี่จานจัดให้เลย 2,500 นะครับซื้อมาเต็ม ส่วนของรางวัลให้แรกเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเราขาดอะไรนะส่วนใหญ่ดีที่สุดคงเป็นอันเนี้ยกับดาวลุงครับ ก็ลองเฉลี่ยกันดู โดยเมื่อเราได้ artifact มาแล้วนะครับเราจะเปิด artifact อันที่3ได้งานใช้งานครับและจะมีทั้งหมด6ช่องในนี้นะครับอันนี้เนี่ยระบบเขาได้มีการปรับเปลี่ยนมานะครับโดยที่ปกติแล้วฝั่งซ้ายที่เราหากันยากๆเช่นจานไม่มีฝั่งซ้ายเลยเนี่ยมาจากการที่เราต้องได้ 10,000 แต้มในศึกวิญญาจารย์ตอนนี้เนี่ยมันปรับเปลี่ยนแล้วนะครับในตู้เนี่ยมีให้เราครบเลยนะครับโดยจะแบ่งเป็นรางวัล step นะครับ20นะครับนี่ประมาณนี้ได้ตั๋ว5ใบนะครับ 40 ก็ได้ตั๋วอีก5ใบได้ตั๋วสุ่มกลับมานะครับ60นะครับ85นะครับเป็น artifact สีทองฝั่งขวานะครับแล้วก็ ทองฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็แดงฝั่งซ้ายเป็น120 180นะครับเป็นค่าอัพความสัมพันธ์อันนี้ถือว่าดีมากแต่ถามว่าในตอนนี้หาได้แล้วในอนาคตยังหาได้อีกไหมอนาคตก็ยังหาได้อีกสำหรับคนที่ รอบนี้ไม่ได้รอบหน้าก็ยังได้ครับไม่เป็นไรนะครับในอนาคตก็มีอยู่ไม่เป็นไรค่อยๆปลดๆไปนะครับ260เป็นลูกบาศก์นะครับดวงใจเทพสมุทรอันนี้เนี่ยค่อนข้าง จะหายากหน่อยนะครับแล้วก็การันตีมันค่อนข้างไกล260รางวัล step นะครับ โดยองค์ประกอบในตู้เนี่ยประกอบไปด้วยนะครับอกฟิวชั่นเทพสมุทรโอชั่นกระบี่นะครับทำให้ สรุปสั้นๆง่ายๆนะครับทำกระบี่แรงขึ้น turn กระบี่ของเพื่อนร่วมทีมเสริมการโจมตี damage ให้เราเพิ่มมากขึ้นสูงสุด 100% รวมถึงเวลาเปิดเขตแดนเนี่ยทำให้เพื่อนร่วมทีมเป็นกระบี่ทันทีและแต่ละกระบี่จะทำให้เราได้รับ damage สุดท้ายเพิ่มขึ้นต่อ stack นะครับเป็นอะไรที่ so far so good มากๆเล่นคู่กันกับกระดูกขากระดูกแขนฟิวชั่นเนี่ยโคตรจ้าบสุดๆเลยแต่ว่า มันไกลการันตี400นะครับอันนี้การันตี400นะ แล้วก็เป็นดวงใจเทพสมุทรนะครับจะการันตีอยู่ที่240นะครับแล้วก็จะเป็นปีกฝั่งขวานะครับการันตีอยู่ที่100นะครับและอันนี้การันตีที่80ป่ะ40ครับ ฝั่งขวาทองการันตี80ที่เหลือจะเป็นของรางวัลเจียบหัทั่วไปนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเจาะลึกตรีศูลเทพสมุทรกันอีกทีในคลิปเจาะลึก พูดคุยกันนะครับในการใช้งาน อ่ะโอเคเราไม่อยากพูดพร่ำทำเพลงให้มันมากความอะไรมากมาย โอ้มีคนสุ่มได้สีแดงกันเยอะอยากเป็นคนดวงดีเหมือนคนอื่นเขาบ้างครับลุยครับ ไม่มีชื่อขึ้น ข้ามเลยแล้วกัน มันได้เหรียญไปแลกของอยู่นะครับ คือจาไม่ได้หวังอกฟิลกระบี่เพราะว่าจาไม่ได้เล่นกระบี่อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าได้มาก็กำไร30 อันเงียบกริบ ไม่มีเชี่ยอะไรเลยเนี่ยชีวิต แต่ว่าในคลิปนี้จารย์จะยังสุ่มไม่ถึงครบนะแต่ว่าจารย์อยากลงไปก่อนเพื่อเป็นแนวทางให้กับทุกคนอ่ะ อันนี้จารย์ลืมแนะแนวทางทุกคนนะครับคือสำหรับคนที่จะสุ่ม step นะครับมันจะมี step ใหญ่ๆเลยที่จารย์สรุปให้นะครับ20เนี่ย120ถ้าจะสุ่มเอาปีกฝั่งซ้ายเนี่ยจะใช้ทั้งหมด 3,500 เพชรบวก19 บาททุกวันนะเติม19 บาททุกวัน6วันเท่ากับว่า114 บาท นะครับจะเป็น114 บาท บวกกับ 3,500 เพชรจะได้ปีกฝั่งซ้ายนะครับถ้าใครจะเอาจิตอันนี้เนี่ยจะประมาณ 6,000 เพชรนะครับบวกกับ114 บาทเช่นเดียวกัน สำหรับคนที่จะเติม แบบแพ็ค19 บาทนะครับหรือจะเติมเป็นแพ็ค329 ให้ได้ตัว20ก็แล้วแต่งบประมาณของแต่ละคนนะครับ ถ้าก็ต้องการเติมก็ Stella Gold Plus ครับสปอนเซอร์ของช่างเรา <laughs> ฝากด้วยนะครับมา ไม่เห็นวี่แววอะไรเลยเว้ย คงไม่มีดวง เหมือนคนอื่นเขามั้งจารย์ว่าโอ้โห เงียบกริบ เอาแค่ดวงใจก็ พอแล้วปีกขวาขึ้นมาแล้วครับ ปีกขวาขึ้นจารย์สุ่มไปที่70การันตีมันคือ100ครับออกก่อนการันตีถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ แล้วก็ได้ ซ้ายล่างมาได้2อันเลย ออกมา2อันพร้อมกันเลยครับ ถ้าไม่มีชื่อเรามันก็ไม่มีความหมายอะไรอะนะ โอเคทีนี้เราก็มาเก็บ step สุ่มนะครับอันนี้ที่จารย์สรุปให้ว่า 3,500 เพชรกับ 6,000 เพชรเนี่ยคือจารย์รวมที่เราได้ตั๋วฟรีอันนี้มาแล้วนะแล้วก็คำนวณมาให้แล้วนะครับ ซื้อไว้ให้เพียงพอต่อการใช้งานด้วยเด้อ อันนี้ได้สุ่มน่าจะวันนี้จารย์น่าจะสุ่มได้100นะคิดว่านะครับ โหชื่อไม่มีเลยโอ้โหฟ้ารวน โอเควันนี้สุ่มไปทั้งหมด100ครั้งนะครับเท่ากับว่าใช้ไปทั้งหมด80ใบนะ10ละ8ปิด10ละ8นะครับ สุ่มไปได้80ใบ ได้อะไรมาบ้าง มาใส่ประดับก่อนละกัน ได้มา4ชิ้นแล้วครับ ทีนี้เนี่ยเราจะมาดูความสามารถที่คร่าวๆกันละกันสำหรับคนที่กำลังแนะนำสุ่มใน12 turn แรกเนี่ยทุกครั้งที่ฝ่ายเราทำ damage 1แต้ม crit damage ฝ่ายเราโจมตีหมู่เพิ่มขึ้น 30% สูงสุดที่ 300% ใน 12 turn แรกครับ 12 turn แรกตีกระดูกก็เพียงพอแล้วนะแล้วก็4ชิ้นนะครับใน 12 turn แรกฝ่ายเราเนี่ยใช้ gauge พลังวิญญาณหรือปล่อยทักษะ1ครั้ง damage เพิ่มขึ้น 30% สูงสุด 300% 12 ชิ้นเนี่ยทุกครั้งที่เราใช้โจมตีเป้าหมาย1คน damage เพิ่มขึ้น 10% สูงสุด 50 จริงๆเนี่ยมี4ชิ้นโอเคเลยเนี่ยใช้แค่ 2,500 เพชรที่จานสุ่มเนี่ยได้4ชิ้น ได้4ชิ้นโอเคเลยครับ2ชิ้นก็โอเคแล้วนะ crit damage เพิ่มขึ้นสำหรับฝ่ายเราเนี่ยเป็นผลดีกับทั้งตัวเทพสมุทรเองแล้วก็ตัว6ปีเองด้วยแต่ถ้าได้4ชิ้นมาเพียงพอต่อการเล่นดีมากๆแต่เงื่อนไข <laughs> ตามเงื่อนไขในการใช้เวรจารย์ต้องไม่รวมเนี่ยมันมี6ปีกกับปีกปีตรงอยู่ถ้าเล่นกระบี่กับผีเสื้อได้ครับ มันถึงทำงานครับ ส่วนด้านล่างนี้นะครับคือ artifact เนี้ยไม่จำเป็นต้องลงในการต่อสู้ก็คือใส่แค่เทพสมุทรลงไปก็ทำงานได้เลยในทันทีนะครับ ช่วยให้เราทำงานได้เลยแต่ว่าผลลัพธ์แค่ 50% นะแต่น้อยมีเทพสมุทรใส่ไว้ก็ดีนะอันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับจารย์สุ่มวันแรกก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยว สุ่มตั้งใจของจารย์คือให้ถึงอยู่ที่180เอาค่าความสัมพันธ์คิดไว้นะเปิดอีกแค่80อ่ะนะครับพรุ่งนี้ต้องถัวเฉลี่ยดีๆหน่อยไม่ได้เปิดทุกวันโถมๆเพราะว่าเพชรต้องเก็บไว้กลัวว่าจะมีกิจกรรมทูตสะบัดสองใจชนมาหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวเผื่อมาแล้วมันจะไม่ทัน ดองๆอะไรไว้ก็ save ตัวเองน่าจะเป็นผลดีมากกว่านะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคำแนะนำกับกิจกรรมใหม่ตีศูนย์นะครับก็ให้เราเนี่ยเก็บล่าของรางวัลดีๆฟรีๆนะครับอย่างน้อยใครไม่มีอะไรก็ซื้อตัวตีศูนย์เก็บไว้ในกระเป๋าอุ่นใจมากกว่าส่วนของรางวัลเนี่ยแล้วแต่เราจะมีเพชรในการลงหรือเปล่าแต่จะแนะนำว่ามันดีมากนะสัก 2,500 เพชรถ้าพอมีนะครับบวกซื้อ artifact ก็หมดประมาณ 4,000 กว่าๆนะครับแต่ถ้าไม่ไหวก็ save ได้แล้วแต่ละคนที่มีซื้อตีศูนย์เอาไว้อย่างเดียวก็ได้แล้วก็มาสุ่มแบบสัก 20 30 40 ก็ได้ครับสุ่มลุ้นดวงดูอาจจะได้ของดีๆก็ได้ไม่แน่ว่า อาจจะมานะครับ ก็ฝากกด sub กดไลค์เป็นกำลังใจช่องจารแจ็คWineNight Gamer กันด้วยฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus เติมถูกเติมไวเติมดีไม่มี